ไปติดตามนะครับคณะผู้แสวงบุญชาวไทยนะครับที่ได้ทยอยนะครับเข้าสู่มาดีนะห์นะครับแล้วกว่า สองพัน คน เพื่อที่จะไปปฏิบัติศาสนกิจก่อนที่จะเข้าสู่ฮัจญ์ครับ ผู้แสวงบุญชาวไทยนะครับต่างทยอยเดินทางเข้าสู่มาดีนะห์นะครับประเทศซาอุดิอาระเบียอย่างต่อเนื่อง ท่ามกลางการอำนวยความสะดวกของเจ้าหน้าที่นะครับจากสำนักงานกิจการฮัจญ์แห่งประเทศไทยณเมืองมาดีนะห์พร้อมได้ส่งผู้แสวงบุญนะครับไปพักยังโรงแรมที่พักในเมืองมาดีนะห์ผู้ผู้ที่แสวงบุญนะครับทั้งชาวไทยทั้งหมดนะครับก็จะพำนักอยู่ที่เมืองมาดีนะห์เนี่ยเป็นเวลา สิบห้า วัน เพื่อที่จะปฏิบัติศาสนกิจก่อนที่จะทยอยเดินทางเข้าสู่เมืองเมกกะเพื่อประกอบพิธีฮัจญ์ในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้ ขณะที่ข้อมูลล่าสุดครับทางด้านของสำนักงานกิจการฮัจญ์แห่งประเทศไทยก็ได้มีการระบุจำนวนผู้ที่แสวงบุญชาวไทยที่เดินทางมาในครั้งนี้นะครับรวมกว่า สองพันเจ็ดร้อยเจ็ด คนครับแล้วก็ยังมีผู้ที่รอเดินทางอีก ห้าพันสามสิบเอ็ด คนจากผู้ที่ลงทะเบียนทั้งหมด เจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด คนครับ
ที่นับคือพี่น้องคนไทยที่นับถือศาสนาอิสลามนี่หากเขามีความพร้อมในเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ย เขาต้องเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ นะครับซึ่ง ในวันนี้นี่ ถือว่าเป็นเป็นวันที่สองของการเดินทางนะครับเรามีเที่ยวบินปฐมฤกษ์ ที่ออกเดินทางจากสนามบินหาดใหญ่นะครับไปยังซาอุดิอาระเบียเนี่ยเมื่อวานเนี่ยสามเที่ยวบินด้วยกันนะครับแล้วก็วันนี้นี่ก็จะเดินทางอีกอีกสามเที่ยวบินนะครับแล้วก็ในทุกเที่ยวบินที่ที่ พี่น้องเดินทางเนี่ยทางจังหวัดสงขลาเนี่ยถือว่าเราได้รับมอบหมายภารกิจจากกระทรวงมหาดไทยจากรัฐบาลไทยนะครับให้ดูแลอำนวยความสะดวกในทุกเรื่องนะครับให้กับพี่น้องให้เดินทางให้สะดวกที่สุดให้ปลอดภัยที่สุดนะครับแล้วก็ให้ได้ไปประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ยอย่างสมบูรณ์ที่สุด
อันเรื่องของความสะดวกนะคะเป็นสิ่งที่แบบตั้งแต่แรก
ท่าอากาศยานนราธิวาสเองครับทางด้านของว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสก็ได้มีการกล่าวเปิดนะครับพิธีอำนวยพรแก่ผู้เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสหัวหน้าส่วนราชการคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนราธิวาสภาคส่วนต่างๆและก็รวมไปถึงผู้แสวงบุญครับได้เข้าร่วมในพิธีนี้โดยบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความอบอุ่นมีบรรดาญาติพี่น้องนะครับมาร่วมส่งผู้ที่จะเดินทางไปแสวงบุญเนี่ยเป็นจำนวนมากจากการพูดคุยกับคณะผู้ที่เดินทางในครั้งนี้ครับต่างก็บอกนะครับว่าได้รับการอำนวยความสะดวกเป็นอย่างดีครับจากหน่วยงานภาครัฐทั้งเรื่องของการบริหารจัดการการดูแลสุขภาพทำให้รู้สึกอุ่นใจนะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยดูแลตลอดการเดินทางหลายคนถึงกับหลั่งน้ำตาออกมาครับเพราะว่าตื้นตันใจที่ได้มีโอกาสเดินทางไปนครเมกกะซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญและก็ยิ่งใหญ่นะครับสำหรับพี่น้องมุสลิมที่จะร่วมไปปฏิบัติศาสนกิจว่าอย่างน้อยครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับจะต้องตั้งใจไปประกอบพิธีฮัจญ์ในครั้งนี้ให้สมบูรณ์ที่สุดครับ